คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมผู้สูงวัยหลายคน ค่อยๆ จากไปเงียบๆก่อนอายุ 82 ปี ทั้งที่พวกเขาดูแข็งแรงดีเมื่อไม่กี่ปีก่อน มันไม่ใช่โรคหัวใจโรคมะเร็ง หรืออุบัติเหตุรุนแรง แต่เป็นสิ่งที่เงียบกว่าและถูกมองข้ามมาก บทความนี้มาจากดรเจมส์ผู้เชี่ยวชาญสุขภาพผู้ชาย ด้วยประสบการณ์กว่า 30 ปีดูแลผู้สูงวัย ไม่ใช่แค่ยืดอายุ แต่เพิ่มคุณภาพชีวิตด้วย จากการทำงานคลินิกหลายสิบปีและผู้ป่วยนับพัน ฉันพบรูปแบบบางอย่างที่หมอทั่วไปมักพลาด แล้วถ้าฉันบอกคุณว่าตัวชี้วัดอายุยืนที่สำคัญ หลังอายุ 60 ไม่ได้อยู่ในค่าความดันเลือด หรือระดับไขมันหรือแม้แต่ความฟิตของร่างกาย แต่มันอยู่ในสิ่งที่ผู้สูงวัยแทบไม่เคยพูดถึง และหลายคนเลิกทำไปเพราะความอายหรือกลัว วันนี้ฉันจะเปิดเผยกุญแจลับเพื่อความมีชีวิตชีวา มีอิสระและความเฉียบแหลมในวัย 80-90 ปี และสิ่งที่ดีที่สุดคือคุณไม่ต้องใช้ยาราคาแพง ไม่ต้องออกกำลังเหน็ดเหนื่อย หรือควบคุมอาหารซับซ้อน คุณมีสิ่งนี้อยู่แล้วในตัวแค่รอให้ปลุกขึ้นมา อยู่กับฉันสักครู่เพราะอีกไม่กี่นาทีจากนี้ ฉันจะพาคุณไปรู้จักขั้นตอนง่ายๆ ที่ใช้ได้ทันที เพื่อดึงพลังชีวิตของคุณกลับมาอีกครั้ง และฉันสัญญาส่วนสุดท้ายจะเปลี่ยนมุมมองคุณ เกี่ยวกับความแก่ไปตลอดกาล ก่อนเราจะไปต่อถ้าคุณยังไม่ได้ทำ ฉันขอชวนให้กดติดตามและแตะไอคอนกระดิ่ง คุณจะไม่พลาดคำแนะนำสุขภาพสำคัญอีกเลย ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่าเรื่องนี้สำคัญแค่ไหน ข้อหนึ่งเรามาเริ่มเปิดโปงภัยเงียบที่ทำลายสุขภาพผู้สูงวัย โรคระบาดเงียบที่ค่อยๆ ขโมยพลังชีวิตไป และทำให้ร่างกายอ่อนแอเร็วกว่าที่ควรจะเป็น มันคือขาดการรับรู้การสัมผัสกับความสุขทางกาย โรคระบาดเงียบในหมู่ผู้สูงวัยการขาดสัมผัสทางกาย ฉันได้พูดคุยกับผู้ป่วยในวัย 70-80 หลายคน มักจะเห็นแววตาเศร้าและความรู้สึกหมดหวังลึกๆ ชีวิตดูเหมือนจะเล็กลงเย็นชาและห่างเหินขึ้นเรื่อยๆ ฉันเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเงียบๆที่น่ากลัว เมื่อคนเราแก่ตัวลงเขาค่อยๆ ตัดขาดจากร่างกายตัวเอง จากความสุขทางกายที่เคยทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวา นี่ไม่ใช่สิ่งที่ผู้สูงวัยจะพูดคุยกันง่ายๆ แต่มันเกิดขึ้นรอบตัวเราทำให้ชีวิตจืดจางลง โดยที่หลายคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ คุณเห็นไหมว่าสังคมได้กระซิบเรื่องโกหกอันตราย ที่บอกว่าความใกล้ชิดและการสัมผัสเป็นของคนหนุ่มสาว พออายุเลยจุดหนึ่งเราต้องปิดประตูส่วนนั้นของชีวิต ผู้สูงวัยหลายคนเชื่อว่าความสุขทางกายไม่เหมาะสม น่าอายหรือเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป บางคนเลิกเพราะร่างกายเปลี่ยนไปบางคนเพราะเจ็บปวด และบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันยังเป็นไปได้และจำเป็น การตัดขาดนี้กระตุ้นการเสื่อมถอยเงียบๆของร่างกาย ถ้าไม่มีการกระตุ้นระบบไหลเวียนจะค่อยๆลดลง เส้นทางประสาทที่เกี่ยวกับความสุขจะฝ่อไปทีละน้อย สมดุลฮอร์โมนจะเอียงไปทางที่ไม่ดี ร่างกายจะเสียความยืดหยุ่นทั้งทางเพศจิตใจและร่างกาย นอนไม่ดีขึ้นอารมณ์แย่ลงพลังงานลดลง ภูมิคุ้มกันก็จะอ่อนแอลงเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังมากขึ้น ฉันเห็นด้วยตาตัวเองหลายครั้งคนที่เคยสดใสกลับหมดพลัง ไม่ใช่เพราะหัวใจล้มเหลวหรือกระดูกเปราะ แต่เพราะพลังชีวิตที่สำคัญถูกละเลยนั่นเอง ความสุขทางกายความใกล้ชิดกับตัวเองหรือผู้อื่น คือเสาหลักสำคัญของพลังชีวิตมนุษย์ การละทิ้งมันเพราะความอายหรือข้อมูลผิดๆ ไม่เพียงขโมยความสุข แต่ยังขโมยอายุขัยด้วย แต่ข่าวดีก็คือมันยังมีทางกลับมาได้ การกลับมารับรู้ถึงร่างกายอีกครั้ง สามารถเริ่มการเยียวยาที่ลึกกว่าที่คุณคิด ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะค้นพบสิ่งที่ร่างกายคุณยังมอบให้ได้มันอาจเป็นกุญแจสู่สุขภาพที่ดีขึ้น ความจำเฉียบคมขึ้นและความแข็งแรงทางอารมณ์ แล้วอะไรที่ทำให้ความสุขทางกายทรงพลังขนาดนี้ ในการปกป้องสมองหัวใจและสุขภาพในอนาคตคุณ อยู่กับฉันต่อไปสิ่งที่คุณกำลังจะได้รู้ อาจเปลี่ยนความคิดคุณเกี่ยวกับความแก่ไปเลย ถ้าคุณยังอยู่และรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ พิมพ์เลข1ในคอมเมนต์บอกฉันหน่อยนะคะ ตอนนี้เรามาเปิดเผยความจริงสำคัญในข้อถัดไป ทำไมการช่วยตัวเองหลังอายุ 60 สำคัญต่ออายุยืน ข้อ 2 ตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง ในคนไข้ที่ยังคงรับรู้ถึงร่างกายของตัวเอง ความจริงที่ฉันพบคือความสุขทางกายโดยเฉพาะการช่วยตัวเอง ไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่มันคือรากฐานสำคัญของสุขภาพ และอายุยืนยาวซึ่งหลายคนอาจประหลาดใจ โดยเฉพาะถ้าคุณเติบโตมาในวัฒนธรรมที่มองเรื่องนี้ ว่าเป็นสิ่งน่าอายหรือหลีกเลี่ยง แต่ชีววิทยาไม่โกหก มันบอกเราชัดเจนว่าหลังอายุ 60 ระบบต่างๆ ในร่างกาย เริ่มเสื่อมลงทั้งการไหลเวียนฮอร์โมนกล้ามเนื้อและประสาท แต่การช่วยตัวเองกลับมีงานวิจัยยืนยันว่า มันช่วยชะลอการเสื่อมของร่างกายได้จริง เมื่อผู้สูงวัยกระตุ้นทางเพศแม้จะไม่มีคู่นอน ร่างกายจะตอบสนองทันทีเลือดสูบฉีดแรงขึ้น ไปเลี้ยงสมองหัวใจและปลายประสาทต่างๆ สารเอนโดรฟินจะหลั่งช่วยลดความเครียดและนอนหลับดีขึ้น ฮอร์โมนเทสโทสเตอร์เพิ่มขึ้นช่วยรักษากล้ามเนื้อและกระดูก และยังเสริมความแข็งแรงทางอารมณ์ได้อีกด้วย สิ่งที่น่าทึ่งกว่าคือผลต่อสมองงานวิจัยด้านประสาทวิทยา พบว่าความสุขทางเพศช่วยกระตุ้นสมองหลายส่วนพร้อมกัน ช่วยรักษาสมองให้ยืดหยุ่นคงความสดชื่น และมีชีวิตชีวา ฉันเห็นคนไข้ที่ยอมกลับมารับรู้ถึงร่างกายตัวเอง มีความคิดเฉียบแหลมขึ้นมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น และมองโลกในแง่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นอกจากประโยชน์ทางกายแล้วยังมีมิติที่ลึกกว่านั้นอีก การช่วยตัวเองหลังอายุ 60 คือการยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง เป็นการยืนยันว่าร่างกายเรายังคู่ควรกับการดูแลและความสุข มันต่อต้านความเชื่อผิดๆที่บอกว่าแก่แล้วต้องหายไปเฉยๆ แต่กลับเตือนให้เรารู้ว่าเรายังมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะมีชีวิตที่อิ่มเอม การเชื่อมโยงแบบนี้ยังส่งผลกระทบวงกว้างอีกด้วย เช่นการกินที่ดีขึ้นการกลับมาสนใจออกไปเจอผู้คน หรือแม้แต่การออกกำลังอย่างต่อเนื่องมากขึ้น หลายคนมักถามฉันว่ามันสายไปหรือยังสำหรับพวกเขา ฉันตอบไปเสมอว่าไม่มีคำว่าสายเกินไป ร่างกายคุณอาจต้องใช้เวลามากขึ้นต้องการความอดทนมากขึ้น แต่ยังคงสามารถส่งมอบความรู้สึกที่ลึกซึ้งและสดชื่นได้ มันคือเชื้อเพลิงที่หล่อเลี้ยงจิตใจ และต่ออายุสุขภาพคุณ คุณอาจสงสัยว่าถ้าผลดีมากขนาดนี้ทำไมหลายคนยังไม่ทำ คำตอบคือความเข้าใจผิด และความเชื่อที่บั่นทอนใจเรา และนี่คือสิ่งที่เราจะมาเปิดโปงกันต่อไป ข้อ 3 ความเข้าใจผิดที่ขโมยพลังชีวิตผู้สูงวัยไปเงียบๆ จากประสบการณ์การทำงานฉันเห็นว่าความเชื่อผิดๆ ค่อยๆ บั่นทอนพลังชีวิตของคนที่เคยสดใสแข็งแรง พวกเขาอาจไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่ามันเกิดขึ้นแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งตื่นขึ้นมารู้สึกเหมือนเป็นเงาของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องเข้าใจผิดเล็กๆ น้อยๆ แต่มันเป็นแรงกดดันที่มองไม่เห็นแต่มีอิทธิพลมหาศาล ทำให้ผู้สูงวัยเลิกใส่ใจสิ่งสำคัญที่เติมเต็มสุขภาพ หนึ่งในความเข้าใจผิดที่เจ็บปวดที่สุดคือ คิดว่าหลังอายุหนึ่งความสุขทางกายไม่สำคัญอีกต่อไป ฉันได้ยินประโยคว่าฉันแก่เกินไปแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่ความจริงคืออายุไม่ได้ลบความต้องการหรือความสามารถ แค่มันเปลี่ยนวิธีแสดงออกเท่านั้น การยอมแพ้เพราะคิดว่าไม่สำคัญอีกแล้ว เหมือนอยู่ในบ้านแต่ไม่เคยเปิดไฟเลย คุณอาจอยู่รอดแต่จะพลาดความอบอุ่นและความงามมากมาย อีกหนึ่งความเข้าใจผิดคือคิดว่าการหาความสุขคนเดียว เป็นเรื่องน่าอายหรือไม่เหมาะสมหลายคนโตมาในสังคม ที่มองการช่วยตัวเองว่าเป็นเรื่องผิดศีลธรรม ความเชื่อแบบนั้นฝังลึกในใจจนติดตัวมาถึงวัยชรา แต่ฉันขอบอกตรงนี้เลยว่าการดูแลร่างกายตัวเอง ไม่ใช่เรื่องน่าอายมันคือการให้เกียรติชีวิตและสุขภาพ ความเชื่อผิดๆอีกข้อคือการเก็บพลังเพศไว้จะทำให้แข็งแรงขึ้น ความจริงกลับตรงกันข้ามการกระตุ้นทางเพศสม่ำเสมอ ช่วยให้ฮอร์โมนไหลเวียนดีระบบไหลเวียนโลหิตคงที่ และรักษาสุขภาพเนื้อเยื่อต่างๆ ให้แข็งแรง เหมือนกล้ามเนื้อที่ต้องใช้ซ้ำๆเพื่อให้คงทน สิ่งที่อันตรายที่สุดคือคิดว่าสุขภาพทางเพศแยกจากสุขภาพกาย ทั้งสองสิ่งนี้เชื่อมโยงกันแน่นแฟ้นอย่างยิ่ง การดูแลอย่างหนึ่งจะส่งผลดีต่ออีกด้านเสมอ เข้าใจความเข้าใจผิดเหล่านี้คือก้าวแรกสู่การฟื้นฟูสุขภาพ แต่การรู้แค่อย่างเดียวไม่พอคุณต้องมีแผนชัดเจน และเรากำลังจะไปต่อกันที่ขั้นตอนสำคัญข้อถัดไป ข้อ 4 วิธีฟื้นฟูพลังชีวิตทางเพศแบบทีละขั้นตอน เมื่อฉันเริ่มช่วยผู้สูงวัยให้กลับมารับรู้ถึงร่างกาย ฉันพบว่าหลายคนต้องการมากกว่ากำลังใจ พวกเขาต้องการวิธีที่ชัดเจนและทำได้จริง ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรูหรือความหวังลอยๆ นั่นคือจุดเริ่มต้นของวิธีฟื้นฟูที่ฉันสร้างขึ้นมา มันเป็นกระบวนการทีละขั้นตอนที่ออกแบบเฉพาะ เพื่อร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปตามอายุ เคารพการเปลี่ยนแปลงแต่ยังปลุกพลังชีวิตกลับมาได้ ขั้นแรกคือการเตรียมตัวก่อนทำอะไรคุณต้องสร้างสภาพแวดล้อม ที่รู้สึกปลอดภัยสบายใจและปราศจากสิ่งรบกวน ปรับอุณหภูมิให้เหมาะเลือกที่นั่งหรือที่นอนที่สบาย เตรียมน้ำมันหล่อลื่นคุณภาพดีไว้ด้วยสิ่งเล็กๆแบบนี้ ส่งสัญญาณไปยังร่างกายว่าคุณมีค่าและสุขภาพคุณสำคัญ ต่อมาคือการผ่อนคลายนี่ไม่ใช่การแข่งขันหรือหน้าที่ที่ต้องทำ เริ่มจากการหายใจลึกๆปล่อยกล้ามเนื้อให้คลาย และให้หัวใจเต้นช้าลงค่อยๆปล่อยความเครียด เหมือนทรายที่ไหลออกจากมืออย่างแผ่วเบา การอยู่กับปัจจุบันแบบนี้ จะเปิดประตูไปสู่ความรู้สึก ที่คุณอาจคิดว่าหายไปแล้วตลอดกาล ต่อไปคือการปลุกเร้าอย่างนุ่มนวลสำรวจร่างกายส่วนต่างๆ ที่อาจถูกละเลยมานานเช่นต้นขาด้านในหน้าท้องส่วนล่าง และหน้าอกลูบไล้เบาๆด้วยความอยากรู้อยากเห็น ไม่ใช่ด้วยการตัดสินใจสังเกตว่าร่างกายตอบสนองยังไง แม้เป็นการตอบสนองเล็กน้อยมันก็เป็นสัญญาณที่ดี ว่าร่างกายคุณยังมีชีวิตชีวาและรอการเชื่อมโยง จากนั้นคือการกระตุ้นอย่างตั้งใจโดยไม่กดดันหรือเร่งรีบ ค่อยๆเพิ่มสัมผัสโดยตรงปล่อยให้ความรู้สึกค่อยๆก่อตัวขึ้น ใช้จังหวะที่ช้าและมีสติสร้างความลึกของความรู้สึก มากกว่าการรีบเร่งไปถึงจุดหมาย เพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ปลายทางแต่คือการเดินทางเอง และสุดท้ายคือการรวมพลังหลังจากนั้นให้หยุดพักหายใจ ขอบคุณตัวเองที่คุณเลือกลงทุนกับสุขภาพและชีวิตตัวเอง ปล่อยให้ตัวเองซึมซับความรู้สึกมีชีวิตชีวาไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ในช่วงเวลาเงียบๆแบบนี้การเยียวยาจะเริ่มทำงานลึกลงไป วิธีนี้ไม่ใช่การไล่ตามอดีต แต่มันคือการโอบกอดตัวตนปัจจุบัน ด้วยความเข้าใจความแข็งแกร่งและความอ่อนโยนของวัย เมื่อคุณได้สัมผัสประกายไฟเล็กๆของการเชื่อมโยงอีกครั้ง คุณจะรู้ว่าร่างกายคุณยังเต็มไปด้วยศักยภาพมหาศาล แต่แม้คุณจะมีวิธีที่ถูกต้องแล้วการเดินทางนี้ก็อาจมีอุปสรรค เราจะไปดูวิธีเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นในขั้นถัดไป ข้อ 5 วิธีเอาชนะอุปสรรค คาดหวังอะไรและจะสำเร็จอย่างไร เมื่อฉันแนะนำคนไข้ให้ทำตามวิธีฟื้นฟูนี้ ฉันมักเตือนว่าการเปลี่ยนแปลงจริงๆมักไม่ได้ราบรื่นนัก มันเป็นเรื่องปกติที่คุณจะพบความสงสัยหรือท้อใจบ้าง ฉันเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่อยากฟื้นตัว แต่เพราะพวกเขาตกหลุมพรางบางอย่างโดยไม่รู้ตัว การรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น และรู้วิธีตอบสนอง จะทำให้คุณไม่ถอดใจและประสบความสำเร็จได้จริง หนึ่งในอุปสรรคที่พบบ่อยที่สุดคือความคาดหวังที่ไม่สมจริง หลายคนคิดว่าถ้าทำถูกต้องแล้วต้องรู้สึกเหมือนตอนวัย 20 พอไม่เกิดขึ้นแบบนั้นก็รู้สึกผิดหวังและท้อใจ แต่ความจริงคือร่างกายคุณเปลี่ยนไปแล้ว และนั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือธรรมชาติ ความสำเร็จในตอนนี้วัดกันที่การกลับมารับรู้ถึงร่างกาย ไม่ใช่วัดที่ความรุนแรงของความสุขเพียงอย่างเดียว แม้การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็เป็นสัญญาณของการฟื้นตัว อีกอุปสรรคคือความไม่สม่ำเสมอการสร้างความเชื่อมโยงใหม่ เหมือนการสร้างกล้ามเนื้อต้องทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ การทำแค่บางครั้งเมื่อมีอารมณ์พาไป เหมือนคุณรดน้ำต้นไม้เดือนละครั้งแล้วหวังให้มันโต คุณควรจัดเวลา 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ไม่ใช่ในฐานะหน้าที่ แต่เป็นการให้เกียรติตัวเองคุณจะเห็นร่างกายตอบสนอง ในแบบที่ค่อยๆ สร้างความประหลาดใจให้คุณ อีกหนึ่งกับดักที่หลายคนเจอคือความกดดันเรื่องผลลัพธ์ เมื่อคุณโฟกัสที่ผลลัพธ์มากเกินไปมันจะสร้างความเครียด และทำให้กล้ามเนื้อและหลอดเลือดตึงตัวมากขึ้น ปล่อยความคิดที่ว่าต้องจบแบบไหนทุกครั้ง แล้วซึมซับความรู้สึกที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้ง แม้จะเป็นเพียงความสุขเล็กๆ ก็ถือเป็นชัยชนะแล้ว และอุปสรรคสุดท้ายคือความอายที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ผู้สูงวัยหลายคนยังคงมีเสียงในใจที่บอกว่า มันไม่เหมาะสม หรือฉันไม่ควรต้องการสิ่งนี้ ถ้าเสียงนี้ดังขึ้นมาให้ตอบกลับด้วยความเมตตา เตือนตัวเองว่าการใส่ใจสุขภาพตัวเองไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่มันคือการให้เกียรติร่างกายที่ยังคงมีคุณค่า การเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้อาจไม่ง่าย แต่เชื่อเถอะว่ามันคุ้มค่าอย่างยิ่ง ทุกก้าวที่คุณก้าวไปทุกช่วงเวลาที่คุณอดทน จะเสริมสร้างทั้งพลังทางเพศและพลังใจของคุณ และเมื่อคุณมีความมั่นใจมากขึ้นคุณอาจพร้อม ที่จะก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งจะเปลี่ยนสุขภาพคุณได้จริง เราได้เตรียมระบบที่ง่ายแต่ทรงพลังไว้เพื่อคุณ และสิ่งนี้อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุด ที่คุณเคยทำเพื่อตัวเองในวัยนี้ บทสรุป กลับมาทวงสิทธิ์ของคุณในการมีชีวิตที่สมบูรณ์ เมื่อเรามาถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางครั้งนี้ ฉันอยากฝากความจริงสำคัญไว้กับคุณ ร่างกายสุขภาพและสิทธิ์ในการสัมผัสความสุขของคุณ ไม่มีวันหมดอายุไปตามวัยมันอาจเปลี่ยนรูปแบบ แต่ไม่ได้หายไปไหนการกลับมารับรู้ถึงตัวเอง ไม่ใช่การวิ่งตามอดีต แต่คือการให้เกียรติชีวิตที่เหลืออยู่ การยอมรับพลังที่ยังคงอยู่ และจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ ฉันได้เห็นผู้ชายและผู้หญิงวัย 60 70 80 ปี ที่สามารถจุดไฟชีวิตในตัวเองกลับมาได้อีกครั้ง และสิ่งที่ตามมาคือสุขภาพที่ดีขึ้นความมั่นใจที่มากขึ้น และความสุขที่แท้จริงคุณก็สมควรได้รับสิ่งนั้นเหมือนกัน ทุกอย่างเริ่มต้นจากการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว เชื่อว่าคุณยังมีพลังยังคู่ควร และยังมีชีวิตชีวา เริ่มต้นทีละน้อยอดทนและอ่อนโยนกับตัวเอง เพราะทุกก้าวที่คุณเดินกลับมารับรู้ถึงร่างกาย คือก้าวที่พาคุณไปสู่อนาคตที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ไม่ใช่แค่มีอายุยืน แต่มีชีวิตที่เต็มไปด้วยคุณค่า เรื่องราวของคุณยังไม่จบหน้าใหม่กำลังรอคุณเขียน เลือกวันนี้เพื่อเขียนมันด้วยพลัง ศักดิ์ศรี และความสุขที่คุณสมควรได้รับทุกวินาที